พากย์ไทยโดย
เออจริงไงไม่รู้เรื่องเลยนะไอ้
The Milk Candy of Cat Garfield Jam นะครับ
ที่ว่า เงินเงินผู้สูงอายุอะนะมันประกาศเหรอไอ้อ๋อ
ในไลน์ก็ลง
เหรอ ไอ้คิดพอได้ตรงนี้แล้วไม่ดูอะไรแล้วมันอะ
ก็ดีใจ ก็ดีใจ ก็ดีใจกันใหญ่เลย
เออไอ้คิดมันไม่ได้ดูอะไรแล้วไม่รู้เรื่องแล้ว
อืม เฮ้ว้าว เฟสไฟ
มันก็คงว่าคิดว่าได้สุดแล้วนะ
เฟส เฟดดี้แฟตแบร์ดินเนอร์
นี่มันเพิ่งโผล่เมื่อวานซืนมันมาเมื่อวานซืน
ฮ่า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  แกได้รู้นะดินเนอร์คืออะไร
เออ แต่ในข่าวไม่เห็นมีอะไร
ฮะ โอ้
ไอ้คนที่เกษียณมันดีใจแล้วแหละ
อืม ไป ว้าว ที่ไหนอะ
อ๋อแต่ไอ้แจงไม่ได้นะ
ที่ไหนครับพี่ มาตามพี่มา
ไอ้แจงข้าราชการ
แง่
ผู้สูงอายุก็จริงแต่ว่ามันมีบำนาญไง
ว้า ว ล็อก
แต่พวกมีบำเหน็จเขาให้ไหมวะ
ฮะ ลูกฉัน คุณลูกหายไปไหนอะ
ไม่ได้
ฮะ
ถ้าถ้าเมื่อไหร่มึงได้หกร้อยอ่ะ
ฮะ
ง่ายๆพูดง่ายๆได้หกร้อยไม่ต้องคิดเยอะได้อยู่แล้ว
มา ไม่ แกตายไปซะ อย่า อ้า นี่แหละ
มันพากหนัง้เองอะอ้อย
โอ อ้า เออ
มันพากหนังเอง
ไม่
เคยฟัง
แก
ถามว่ามันไหมมันไม่ได้ยินหรอกมัน
ไม่ ฮะ พี่ อ้า อืม ไป ออกมา นี่คือเจ้าหน้าที่ตำรวจ อืม ฮะ ไม่ อืม
ไม่เย็น
อืม เด็กหายไปไหนอะ
ไม่เย็นง่ายๆหรอกต้องมาตั้งตรงนี้จะได้เย็น
โอ้ อะไร ที่ไหนเนี่ย ที่ไหน ที่ไหนเนี่ย อืม ว้าว ว้าว ร้าน ว้าว ฮะ ฟ็อกซี่ เอ้ย พี่ นี่คุณ เนี่ย
ดัดทำให้งอคือดัดดัดดัชนี
นี่นะ ฮะ ไม่ ฉันต้องไปก่อนแล้ว ไอ้หุ่นบ้า เออ นี่ไงรถฉัน ไป
อีลาซาด้าไม่กลับ
ย่า
มันคงไม่มันคงไม่ไม่ไม่เก่ง
อย่า เอ้ย
เพราะมันต้องรอให้เขาแก้ไขหลังคา
แก จะไปไหน เออ
มันคงไม่ยอมอ่ะ
ไม่ ไม่น่าสร้างหุ่นให้มันเป็นเหล็กเลย
มันยังไม่ได้มันยังไม่ได้คุยกับมันที
เอ้ยอย่า
พรุ่งนี้ก็รู้ละมึงไปไม่
แก เออ ไปแล้ว ทางนี้แหละ ที่จะดีที่สุด อืม โอ้ยต้องไอ้ก็ยุ่งยากอีกนะ โอ้ย ไป ฮะ แก แก เออ เออ อืม อืม อย่ารีบ เออ ไม่ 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 เออ เออ ไม่ ไม่ ช่วยด้วย ช่วยด้วยอ้าเออ ฮะมันตายแล้วเหรอใช่ โอเคก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับผมมีคำถามนะฮะว่า เอ่อ ตัวนี้เนี่ยเป็นตัวอะไรฮะ ถามฮะ เดี๋ยวผมจะเฉลยไว้วันหลังนะฮะ อ่ะเฉลยแล้วก็ได้ทุกคนตอบตามนี้นะ มันคือสปริงบอนนี่นะฮะ เนี่ยเนี่ย โอเคก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ